สวัสดีครับ ผมก็พามาพบกับเจ้าตัว R7 Plus นะครับ หน้าจอใหญ่มาก เอ่อ มาทดสอบเล่นเกมดีกว่า หน้าจอใหญ่เล่นเกมมันแน่ มันแน่นอน ปึ๊บ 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 ดูสิ อื้อหือ หน้าจอใหญ่สะใจจริงครับ เขาบอก เราก็มาทดสอบเล่นเกมกันเลยนะครับ จากค่ายกลือนะครับ เกมแรกก็เอาไว้ทดสอบ accelerometer นะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ในการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ มายัง มายัง เอ๊ะ จริงๆ น่าจะมาได้แล้วนะ มาแล้ว อาจจะรอนิดนึงนะครับ จริงๆเสียงดังฟังชัดนะครับ อื้อหือ เสียงดังมาก ขอเบาๆแล้วกัน ก็โหลดดิ้งอยู่ครับ โอ้หน้าจอแจ่มแจ๋ว ชัดเจน ครับจ้ะ โอเค คาลิเบต
Hello, Bombshell. Welcome aboard Tower eighty-eight. We have your new wings ready for dust-off in the main hangar. Hold brake to check your flaps.
All right.
Okay, light 'em up. Hold boost to launch. Our transports just dropped off some hoverbots. Go pick them up and get a feel for the controls.
Money in the bank, baby.
We spotted a tool recon blimp dropping mines nearby. Destroy the mines before they hit the tower.
Hold it. Right there.
หนักไหมไอ้เนี่ยกระสุนเนี่ย พอพอดี
That will not buff out.
กราฟิกต้องบอกว่าก็สวยงามนะครับ หน้าจอขนาดนี้ เออสะท้อนนะครับ แต่ว่าจริงๆเห็นเห็นว่ากราฟิกเนี่ย เซนเซอร์ก็ตามดีนะครับ มึนหัวแย่เลยอะ <laughs> เอายังไง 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 เอาต่างคนต่างวินวนกันอะ ถ้าอย่างนั้น
What a tool!
เรียบร้อย
We've disabled the mine-dropping tool. Take him out. Use brake while firing for more time on target.
Aw, uh, yeah. Stay on target.
โอ้ นี่หลบ หลบยังไง อีกท่าไหนโดนเต็มๆ เอานะครับ ก็จะหลบได้ ก็เซ็นเซอร์ดีครับ
Hey, ouch! Come on! Kiss my bomb!
เรียบร้อยครับ
Nice flying, Bombshell. Bring it home for rearm and refuel.
กราฟิกน้ำทะเลก็สวยงามนะครับ ถือว่า
They never stood a chance.
แจ่มเลย หน้าจอใหญ่เล่นเกมมันมาก จริงๆ ยกให้เลยครับ อืม ทดสอบเล่นเกมถัดไปนะครับ เกมนี้ เกมนี้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Immortal นะครับ มาละ ก็โหลดเข้ามาแป๊บเดียวนะครับ มันต้องมี sign in เข้าเกมกันนิดหนึ่ง หืม เอ้าทำไมผู้หญิงทำงั้น อีกแล้ว มัน frame rate มันอาจจะไม่ ไม่เนียนเท่า เครื่องรุ่นใหญ่ๆแต่ว่าก็ถือว่าโอเคครับ หน้าจอใหญ่นี้เล่นเกม มันโฮก อะไรดีล่ะ เออ ก็โอเคนะครับ ก็คือไม่ได้กระตุกอะไรมากมายแต่ว่า ถ้าเนียนกว่านี้น่าจะดีมาก ต่อยมาต่อยมาเร็วกว่าโอเค เทพ โอ้ มีกระตุกไหลนะครับ อ่ะต่อยมา เยี่ยม เออ มาแล้วครับ เหมือนจะสวยกว่า อาร์ เจ็ด Lite ด้วยซ้ำนะอาจจะด้วยหน้าจอนะครับ มันก็เลยดูแจ่มมากครับ หน้าจอใหญ่ขนาดนี้ เรียบร้อยอีกหนึ่งเกมครับ มาทดสอบเกมถัดไปนะครับ Mortal Kombat ห้า นะครับ ก็เอาไว้ เป็นเกมที่ทดสอบนะครับ พวกกราฟิกต่างๆ ค่อนข้างไอ้นี่เลยทีเดียว อ่ะ มาเข้าเกมกันเลยนะครับ โหลดไฟล์กันหน่อย นิดหนึ่ง กำลัง extract ไฟล์อยู่นะครับ รอหน่อย อืออือ รอนานจน ดับเลยโหลดอยู่นะครับ อ่ะมาละแป๊บเดียว เซนเซอร์อายุอีกแล้ว อาจจะ อ่ะอ่ะมาแล้วมาแล้วไปแล้วครับได้แล้วครับ อย่างรวดเร็ว หน้าจอใหญ่นี่มันจริงๆนะครับ
Lights up. Strike two to Monarch. We're in. Activate tracking. Roger that, Strike two. Tracking activated. Good luck out there. Over. Solid copy. Strike two out. Through here.
ดูกราฟิกดู สวยงามนะครับ
Watch the edge. Careful.
Contact. Take him out on your go.
อ้าว
On me. Move into cover.
นายหายไปเลยซะงั้นน่ะเอ้าเอ้าไม่ตายอยู่เว้ยครับ
Take him out!
ไม่แม่นเลยเรา กราฟิกเป็นไงบ้าง โอ้โห มีไฟ
Strike two to Monarch.
มีรอยเผา มีรายละเอียด
Target eliminated.
detail ใน
Confirm extraction location.
ผนัง
Over.
นะครับ ไฟ เช็คตรงฝุ่น ไม่มีเหรอนี่ อ่ามา อ่า โอเค
Uh, hold up. Come on. Let's go. Thanks.
ยังไงดี ไปเลยแล้วกัน
Contact! Company! twelve o'clock!
ขาบุยอยู่แล้ว ลุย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 ให้ถอดให้ถอดถอด ถอดให้ถอด
Strike two, this is Monarch. Advance to extraction point B. Over.
You heard him. Come on!
อ้าวดูตัวเก็บปืนได้ ไม่งั้นไปโอ้แตกสิหัวแตก
Hostile! Fall back! Get Regroup!
เอ้า
On target!
อ้าว reconnect แม่เยี่ยมจริงๆยังเล่นไปถึงไหนเลย reconnect ซะแล้ว Fail to connect ด้วย เช็คอินเทอร์เน็ต เอ่อ อันนี้อาจจะต้องยืนยันว่ามันเป็นที่อาจจะเป็นที่เน็ตจริงๆนะครับ อ่ะ น่าจะเป็นที่เราเตอร์นะครับ ลองดูอีกทีนะครับ อ่ะมาแล้ว เน็ตมาแล้ว
Think about it! That's our way out!
พอมีกระตุกด้วย แม่
Get to the goddamn boat!
ก็มีเน็ตตัดอยู่เหมือนกันนะครับ
Let's get out of here. We've got company! Keep on firing! Shit! Chopper!
อ้าว โอ้ตายคนเดียว
More incoming! Keep them off us!
เฮ้ยหัวหัวโอ้ยไม่ทันนะขอโทษ
Hang on! Fuck!
พูดไม่เพราะอีกแล้ว
Keep on firing, goddammit! I think we're in the clear!
ฟิว เคลียร์
Oh shit! Hit it!
โอ้ คือเนี่ย
Strike two, backup is on the way. Hold tight. Over.
All right! I need immediate backup! They're all over us! Strike two to Monarch! We need backup now! They're falling back! We're in the clear!
ไม่ตายไม่ตาย ก็โอเคครับถือว่า แจ่มอยู่ครับ ทั้งกราฟิกทั้งอะไร แม่แต่มีเสียลมตรง reconnect กันนิดหนึ่งนะฮะ ตอนเน็ตมาก็ต้องอย่างนี้ครับมันต้องเร็วต้องเร็ว อ่ะโหลดไม่เป็นไร ยูทูบโลโก้ ไฟตึ๊บ โหลดแป๊บเดียวครับก็เข้าอีกด่านหนึ่งละ บอลลี นะครับหมดไปอีกหนึ่งเกม มาทดสอบอีกเกมดีกว่าตึ๊ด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  เกมแข่งรถแบบนี้ กราฟิกแจ่มๆนะครับ ก็อ่ะอ่ะ sign in หน่อยก็ได้อ่ะอ่ะ เอาเขาหน่อย ก็มีดาวน์โหลดคอนเทนต์นิดนึงนะครับ ตึงตึงต้องรอกันนิดนึง จ้ะ อ๋อจะบอกว่า มัน รอกันจน นะครับ ละไว้ในทางที่ เข้าใจ Need for Speed No Limit ก็เราโหลดกันใช้เวลาโหลดกันพอสมควรนะครับ อืม เราก็ต้องรอกันไปนะครับถ้าอย่างนั้น มาแล้ว เกมนี้ไม่ได้ใช้ accelerometer นะครับก็ใช้ แตะ หน้าจอเพื่อเลี้ยวเอานะครับ ก็รอโหลดอีกครับ โหลดกันไปครับ ใกล้แล้วยังใกล้แล้วยัง อึ๊บ ลุ้นนะเนี่ย แหม่ก็จะเข้าไปเล่นเกมได้นี่ใช้เวลาไป สองนาทีเลยนะเนี่ย มาแล้วครับ การรอคอยไหมเนี่ย ก็ถือว่าใช้กราฟิกเยอะครับเกมนี้ ใช้ได้เลย กำลังกำลัง ฟู่ฟู่ เนี่ย มันจะนิดนึง จ้ะไปเลยจ้ะ ทำไงดีครับ ชนสิครับ ชนมาเลยจ้า โอ้ยจริงมันต้อง โอเคครับประมาณนี้ อืม โอเคก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ ครับเกมนี้ เรียกว่าเกมอาจจะเป็นเกมสุดท้ายก็ว่าได้นะครับ อัลฟาแปดเกมจากค่ายเกมรอฟนะครับ รถแข่งที่ ใช้ เนี่ย Qualify ใส่อายุใช่ไหมรู้เลยอ่ะไม่ต้องใส่เหรอ อ่ะมาแล้วให้สายจนได้ ไม่เคยพลาดนะจ๊ะ เอา multiplayer ทำไมล่ะจ๊ะ ไปเลย โหลดไม่นานครับแป๊บเดียวเอง ผมว่าเกมนี้ น่าจะโดน ใจใครหลายๆคน มาแล้ว เนวาดานะครับ มันคุ้มค่า กับการเล่นเกมจริงเกมเจ้า Oppo R เจ็ด Plus นะครับ นิสัยไม่ดีเนาะ ชนตุ่มกันชนกัน โอ้ยไม่ได้ชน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  โอ้ โอ้ ชนตูดฟ้า ตูดฟ้านะครับ เฮ้ยเอา อืม ก็คือครับ โอ้เด้งสูงมาก ว้าว โอ้ เยี่ยม เนี่ย มีเบรกก่อนเข้าเส้นชัยนะครับนิดนึงโอ้โหถือว่าทำเวลาได้ดีนะเนี่ย ก็ไม่ได้มีกระตุกแต่อย่างใดนะครับ smooth ดีครับ ทิ้งขาดทิ้งขาด แม่ ถือว่าโอเคนะเนี่ย มีโฆษณาโฆษณา นิดหนึ่ง จะว่าไปความร้อนก็ ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับไม่มีความร้อนว่าง่ายๆอุ่นๆร้อนนิดนึงตรง ด้านบนก็ไม่ได้มากมายอะไรหลังจากเล่นเกมติดต่อกันนะครับก็ถือว่าโอเคครับสำหรับการทดสอบเล่นเกมบนตัว เอ่อ Oppo R เจ็ด Plus หน้าจอใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะกันนะครับสวัสดีครับ